สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด 12 ตันนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถขุดของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับเป็นรุ่น 312C นะครับลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว C นะแน่นอนตัว C แบบนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นพิมพ์นิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะได้โฉมใหม่เนี่ยที่เหมือนกับตัว D นะฮะแต่ว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ Direct ธรรมดาอยู่นั่นเองนะครับแน่นอนเจ้าตัวนี้เนี่ยการดูแลรักษาของเขานะครับก็จะง่ายกว่าพวกเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ๆนะครับแต่ว่าความเร็วในการทำงานเนี่ยโอ้โหแทบจะพอๆกับตัว D เลยนะครับก็เลยกลายเป็นที่นิยมนะฮะของลูกค้าหลายๆท่านมากๆเลยนะครับนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวพาไปดูสภาพรอบคันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test กำลังของเขากันต่อนะครับเริ่มจากสภาพ boom arm มันก่อนเลยนะครับตัวนี้เนี่ย boom arm ของเขาก็มาสวยนะครับไม่ได้มีรอยแตกหรือว่ารอยร้าวรอยดามตรงไหนของตัวเนื้อเหล็กเลยนะครับเนี่ยนะฮะ boom arm สวยนะครับบุ้งกี่ก็มาเนื้อเต็มเช่นกันนะครับไม่มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่นะครับเนี่ยนะเป็นเนื้อเหล็กเต็มๆแบบนี้เลยนะครับที่สำคัญนะ <laughs> เขาติดตัวตะขอยกน้ำหนักแบบนี้มาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็เพื่อหน้างานนะครับมีการใช้นะฮะการยกน้ำหนักเล็กๆน้อยๆนะครับยกของยกท่ออะไรพวกนี้นะครับเบาะพักพวกนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ boom arm สวยหมดนะครับรอยร้าวรอยดามอีกฝั่งหนึ่งไม่มีเลยนะครับหล่อมากนะครับ นี่นะครับในส่วนของเฟรมก็มาสวยมากๆเช่นกันนะครับรอยผุเนี่ยไม่มีเลยนะครับนี่นะให้ดูใกล้ๆหล่อนะครับคันนี้นะครับสภาพเนื้อตัวเนี่ยก็มาสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูเครื่องยนต์กันนิดนึงนะฮะนี่นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างของตัวรถตัวนี้นะฮะก็จะมีช่องเก็บของมาให้แบบนี้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อในกรณีนะครับที่เราเก็บกระบอกอัจจารบีนะฮะเก็บประแจเก็บของหรือว่าเก็บพวกฟันบุ้งกี่ที่เป็นอะไรสำรองเนี่ยก็สามารถเก็บไว้ได้เลยนะครับนี่นะก็ออกแบบมาดีมากๆนะครับนี่นะแล้วก็ขึ้นมาด้านบนนะครับมันนี้ก็เป็นสภาพหน้าตาด้านบนของเขานะครับก็ถือว่าสวยนะแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะขึ้นไปดูเครื่องยนต์นะครับมาดูแพ control กับมอเตอร์สวิงของเขากันนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะก็มาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมหรือว่าจุดตัวแตกของพวกสายไฮดรอลิกเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับแห้งดีมากๆนะครับนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับขัดขึ้นมาเนี่ยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับเหมือนกับรถขุด 12 ตันทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะครับเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR 6LK นะครับนี่นะฮะ สภาพของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ถือว่ามาสวยมากๆนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับนี่นะ นี่นะครับแห้งดีปกติหมดนะแล้วก็การทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลงไปดูในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกกันต่อนะครับไป นี่นะครับในส่วนของสภาพปั๊มไฮดรอลิกนะฮะของเจ้าตัว 312C คันนี้เนี่ยก็มาสวยมากๆนะครับลูกค้าครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเช่นกันนะครับ หล่อมากนะครับเหมาะสมกับสภาพภายนอกของเขาเลยนะฮะนี่นะครับด้านหลังอะไรก็จะตีตา CATERPILLAR แบบนี้นะครับนี่นะครับ หล่อมากนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูสภาพของแผงหม้อน้ำกันอีกนิดนึงนะครับนี่นะฮะ สภาพหน้าตาแผงหม้อน้ำประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว C ที่เป็นตัวปีค่อนข้างสูงแล้วนะครับเรียกได้ว่าเกือบจะเป็นตัวสุดท้ายของตัว C เลยนะครับเขาจะมีตัวสลับวาล์ว control ตัวนี้มาให้นะครับเพื่อในกรณีที่หน้างานลูกค้านะครับมีคนขับหลายท่านนะครับแล้วแต่ละคนเนี่ยบางทีนะครับถนัดการขับที่ไม่เหมือนกันนะครับก็สามารถมาสลับวาล์ว control ตัวนี้ได้เลยนะครับเอาให้เขาเรียกว่าไงเอาให้ตามแต่ละคนถนัดได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งไล่สาย control เหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถสลับวาล์วได้เลยนั่นเองนะครับนี่นะก็เป็นข้อดีของรถที่เป็นปีใหม่ๆซีเรียนสูงๆนะครับนี่นะ ด้านข้างก็จะตีตา 312C แบบนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ หน้าตาภายในของเขาก็จะประมาณนี้นะครับเบาะเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีการขาดนิดนึงนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเวลาที่ลูกค้ามาดูนะครับแล้วโอเคตกลงซื้อแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราหุ้มให้ใหม่นะครับเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นสภาพเบาะเดิมๆของเขาเลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวเราเช็ครถนะฮะให้พร้อมใช้งานก่อนส่งมอบให้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะโอเคขึ้นไปนั่งก่อนนะฮะ นี่พอนั่งแล้ว feeling ของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวมาลองขับ test กันเบื้องต้นนิดนึงนะครับเริ่มจากตัวเดินก่อนละกันนะครับนี่นะอันนี้ก็เป็นรอบต่ำสุดของเขาเลยนะลูกค้าครับ นะครับเดินหน้านะฮะถอยหลังนะครับปิดตัวฝั่งซ้ายนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ สู้แรงดีหมดนะครับบิดตัวได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ของเจ้าตัวกำลังแขนกับบุ้งกี่กันนิดนึงนะฮะ นี่นะครับคว่ำหงายบุ้งกี่นะครับยกแขนขึ้นลงนะครับนี่นะใช้งานได้ปกตินะเดี๋ยวลองกวักให้ดูนิดนึงนะครับ นี่นะครับกวักเข้ากวักออกนะครับใช้งานได้ปกติสวิงขวาสวิงซ้ายปกติหมดเลยนะครับมาเดี๋ยวมาลองกดตัวดูกำลังปั๊มกันนิดนึงนะครับ นะฮะ ก็ลอยได้นิ่มๆนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ถือว่าปั๊มเนี่ยยังทำงานได้แรงดีมากๆนะครับ ลูกค้าครับนี่นะกดตัวลอยได้นิ่มๆสบายๆเลยนะครับมาโอเค อันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในของเจ้าตัว 312C คันนี้นะฮะนี่นะครับอันนี้สวยนะ โอเคนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันของเขานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่ดูแล้วสนใจนะครับ เจ้าตัวรถขุด CATERPILLAR 312C คันนี้เนี่ยนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เบอร์โทรที่คือตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับผมมาแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะครับอาจจะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะฮะตอนขับทดลองใช้งานแบบละเอียดละเอียดของเขานะครับ ส่งให้กับลูกค้านะครับ ได้ดูพิจารณากับทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับ เพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะตอนนี้นะฮะก็บอกได้เลยว่าเป็นตัว 313C ที่มาสวยมากๆนะครับ แล้วก็เครื่องนะฮะปั๊มของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีพร้อมลุยงานได้เลยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับตัว CATERPILLAR 312C คันนี้นะครับ แล้วก็เจ้า ค่าตัวของเขาเนี่ยนะฮะก็อยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับ ลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ